ขจัดคราบปราบเชื้อร้ายทุกซอกมุม ประสิทธิภาพเหนือกว่า สิบ เท่า เป็ดมิสเตอร์มัสเซิลโปร
กลับมาเข้าช่วงนี้กับเรานะคะ รายการซุปเปอร์เมียช่วงนี้เราก็มีข้อมูลดีๆนะคะ จากผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างห้องน้ำเป็ดมิสเตอร์มัสเซิลโปรมาฝากกันไปชมเลยค่ะ
ภารกิจท้าพิสูจน์ห้องน้ำสะอาด สุดยอดสองพลัง เป็ดมิสเตอร์มัสโซ
มีคนบอกว่ารถห้องน้ำเป็ดมิสเตอร์มัสเซิลสะอาดน่าใช้มากๆ จะจริงหรือเปล่า วันนี้เรามาพิสูจน์กันดีกว่าค่ะ ตามมาเลย นี่ก็ไม่มี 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 นี่มันรถห้องน้ำสาธารณะจริงหรือเปล่าเนี่ย คราบสกปรกและเชื้อโรคอยู่ไหนกัน นี่ไงเห็นกันจะๆไปเลยกำลังใช้เป็ดมิสเตอร์มัสเซิลโปรทำความสะอาดอยู่เลยค่ะ พี่ดูไม่เหนื่อยเลยค่ะ เพิ่งทำความสะอาดมาเมื่อกี้
ก็ตั้งแต่ใช้เป็ดมิสเตอร์มัสเตอร์โปรเบาแรงไปเยอะมาก ทำความสะอาดง่ายสบายค่ะ
ที่สำคัญขจัดคราบฝังแน่นคราบสกปรกได้สะอาดหมดจดประสิทธิภาพขจัดคราบเหนือกว่า สิบ เท่า และที่สำคัญฆ่าเชื้อโรคได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ใช้เป็ดมิสเตอร์มัสเซิล
ใช้เป็ดมิสเตอร์มัสเซิล
ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดห้องน้ำเป็ดมิสเตอร์มัสเซอร์โปรขจัดคราบปราบเชื้อร้ายทุกซอกมุมค่ะ
ขจัดคราบปราบเชื้อร้ายทุกซอกมุม ประสิทธิภาพเหนือกว่า สิบ เท่า เป็ดมิสเตอร์มัสเซิลโปร
ก็กลับมาคุยกันต่อนะคะ
อื
กับประเด็นนี้ค่ะ
ม
อยากรู้ไหมทำไมคุณถึงไม่มีคู่วงเล็บโสด
วงเล็บโสดเลยซึ่งคุณกระแตก็อยากจะรู้ว่าเหตุผลที่ บอกเรามาว่ากลัวเจ็บก็เลยไม่เปิดใจจะเป็นสาเหตุเดียวกับที่เราหามาบอกคุณผู้ชมหรือเปล่าเนาะ
สงสัยคุณกระแตชมนี่สงสัยเจอไปหลายข้อเลยทีเดียวนะคะ
เจอไปหลายข้อเลยทีเดียวปิดกั้นตัวเองอืม
แต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งถอดใจยังเหลืออีกหลายข้อรอคุณกระแตอยู่ค่ะ
อืมอ่ะมาดูข้อหกกัน
ค่ะคุณคิดว่าความสัมพันธ์ของฉันเนี่ยจะต้องดีที่สุด
อืมเขาเรียกคาดหวัง
เอ่อต้องบอกว่า คาดหวังสูงเพราะว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยที่จะเข้ามาในชีวิตเราอาจจะไม่ได้หาได้
คาดหวัง
perfect สุดๆอย่างที่เราตั้งความหวังไว้ด้วยก็ได้นะคะ
อืม
ลองกลับมาย้อนมองดูตัวเองจริงๆว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะได้คำตอบก็ได้ว่างานที่ฉันทำมันก็ไม่ใช่งานที่ดีที่สุดก็ได้
อืม
หรือว่าฉันเองก็ไม่ได้มีชีวิตสมดุลไปซะทุกเรื่องนะคะและที่สำคัญตัวฉันเองก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่
อืม
perfect ที่สุดซะหน่อย เพราะฉะนั้นพอเราลดลงมาแล้วเราจะทำให้เรามองเห็นตัวเองรู้ตัวเองแล้วก็มองหาแต่สิ่งที่แต่ก่อนเนี่ยมันจะมองหาแต่สิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่เป็นเลิศนะคะเปลี่ยนมุมมองค่ะแล้วก็มองแค่ว่าเออดีเฉยๆหรือว่าดีพอดีพอดีอ่ะมันก็จะดีกว่าเพราะบอกว่าจริงๆไม่แน่นะไอ้การที่เรามองหาแล้วเจอผู้ชายที่ดีพอดีพอดีเนี่ยเขาอาจจะเป็นความมหัศจรรย์ที่สุดในชีวิตเราก็ได้
อืม อืม นั่นไงว่าเขาไปนะเอออันนี้ก็เออนี่ข้อนี้ก็เหตุผลดีเหมือนกันเนาะเอออันนี้เป็นข้อหกมาดูข้อเจ็ด
เนาะ ค่ะ
คุณจะรู้สึกตัวเองว่าคุณจะมีความรักเมื่อพร้อม เนี่ยชอบสอนลูกเหมือนกันไม่พร้อมอย่ามีเออสงสัยต้องไปเปลี่ยนละ <laughs> เดี๋ยวลูกเป็นโสด
อืม อืม เออ เออดีแล้วพี่
กลัวเป็นโสดกันเพราะป่านนี้ไม่เห็นมีใครมาจีบมันเลย
โอ้ยก็ไปกับแม่ดีแล้วลูกสาวต้องอย่างนี้แหละ
โอ้ โอ้สิบเจ็ดอย่าเพิ่งเลยเนาะโอ
ให้เรียนรู้ความเป็น้เราพี่แล้วเขาจะได้ซึมซับเอาไปแล้วไปเป็นเกราะป้องกัน
เนาะ ตอนนี้เริ่มเหมือนแล้วแหละ เหมือนเหมือนบอกเฮ้ยนี่มันเราเลยว่ะ
<laughs> อย่างนั้นเขาจะรู้เรื่อง
เออวิธีพูดวิธีทำอะไรนะเพราะงั้นสอนเออก็จะซึมซับไปนะฮะ
เขาจะรู้เรื่อง ใช่
คุณจะมีความรักเมื่อคุณพร้อมนี่คุณคิดว่าตัวเองจะเป็นอย่างนั้นนะอีกเหตุผลหนึ่งที่คุณไม่มีความรักอาจจะเป็นเพราะว่าคุณมักจะรอว่าให้ความรักมันเข้ามาหาคุณเมื่อคุณต้องรู้สึกว่าเออเราพร้อมในทุกด้านคือหนึ่งจะไม่มีแฟนตอนเรียนรอให้เรียนจบก่อนแล้วค่อยมีมีอาชีพการงานที่ดีแล้วค่อยมีมีความเป็นอยู่ในแบบที่อยากเป็นแล้วค่อยมีจริงๆอันเนี้ยข้อนี้พี่ก็จะค้านๆนิดหนึ่งถามว่าดีไหมในเรื่องที่ต้องรอให้เรียนจบก่อนมีอาชีพที่ดีมีความเป็นอยู่ที่ดีก็ถูกต้องแต่ในเวลาเดียวกันมันก็ต้องเอามาผสมกับสมัยพ่อแม่เราอาจจะชอบกันตอนเรียน
อ๋อ เออ อืม
หรืออะไร
คือหนูว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะเรียนครบได้แต่เราไม่ใช่ว่าเราก็ต้องให้น้ำหนัก
เออใช่
เอาเรียนเป็นหลัก ไม่ใช่ว่าอุ๊ยโอเรียนไปด้วยมีแฟนไปด้วยอุ๊ยมีแฟนซะจนการเรียนเสียอะอย่างนี้ไม่ควรอาชีพการงานทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องรู้จักสร้างสมดุลให้ตัวเอง
ใช่ ใช่ แต่เมื่อถ้าเราเรียนจบแล้วมีอาชีพที่ดีมีหน้าที่การงานดีเฮ้ยมาดูอายุสามสิบแล้วดีกว่ายังไม่มีใครมาจีบอันนี้ต้องคิดแหละ
มาถึงข้อที่แปดนะคะเขาบอกว่าคุณใช้หัวคิดมากกว่าหัวใจ
อืม ก็ดีนี่
สมองมากกว่าหัวใจเขาบอกมันต้องสมดุลกันพี่
เหรอ โอ้เหมือนละครเรื่องสามีตีตราเลย
เออทำไมอะ
ให้ใช้หัวใจ
เห็นไหม
คุณเนื้อแพรพูดให้ให้ใช้หัวใจ
โอ้ บางทีเราต้องฟังเสียงหัวใจนะ listen to your heart บ้าง
เออเอออย่า ใช้หัวอย่าให้ใช้หัวสมองอืม
ใช่เพราะบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าอยู่ขึ้นคานมานานวัน ประสบการณ์เรื่องความรักไม่ค่อยมี
อันนั้นอันนั้นต้องรีบใช้หัวใจแล้วแหละ <laughs> หัวสมองใช้ไม่ได้ถ้าอยู่ขึ้นคานนานแล้วก็
<laughs> ใช่พอพอมันไม่มีประสบการณ์เรื่องความรักต่างๆก็ไปหาอ่านหนังสือบ้างคุยกับผู้รู้กูรูกูรู้ทั้งหลายยิ่งถ้าไปเจอเพื่อนคนไหนแต่งงานสำเร็จไปแล้วเนี่ยอุ้ยยิ่งเจอความคิดเยอะแยะมากมายกระสานซ่านเซ็นเลยบางคนก็แบบว่าอุ้ยความคิดต่างๆมันชวนให้เราสับสนนะคะเพื่อนบางคนบอกว่าแต่งงานแล้วชีวิตฉันดีขึ้นมากเลยนะ
อืม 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 อืม
มีคนมาแบบว่าเป็นคู่ชีวิตมาร่วมแชร์นั่นนี่อย่างนั้นอย่างนี้บางคนก็เดินเข้ามาเพื่อนบอกอุ้ยเธออยู่เป็นโสดแล้วเลิศสุดเลยเพราะจริงๆแล้วบางทีเนี่ยความรู้สึกจากใจเราจริงๆอ่ะครั้งแรกเลยมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ถูกต้องก็ได้
อืม อืม
ถ้าเรามีความคิดมากกว่าเรื่องของหัวคิดมากกว่าหัวใจไฟรักของเราก็จะมีแต่มอดมอดมอดและดับไปในที่สุด
แต่เรื่องนี้เราก็ยังแย้งอยู่เออพี่ก็ยังแย้งอยู่ถ้าใช้หัวใจมากมันไม่เจอคนไม่ได้เรื่องล่ะ
เอาเหรอคะ
อันนี้พี่ว่าพอสามสิบแล้วค่อยเอามาใช้ได้ไหม
จริง
งัดมาใช้นะตอนเด็กๆอยู่ก็อย่าเพิ่ง
เออเด็กๆก็ไม่ได้นะจริงๆ
เออพอเริ่มเฮ้ยชักไม่ได้ละอายุขนาดนี้แล้วก็เอา
ถึงบอกไง
งัดออกมานะมาดูข้อเก้านี่ไงข้อนี้เหมือนพี่มากเลย วางแผนเกินเขาเรียก <laughs> คุณวางแผนเกิน <laughs> แทนที่ความรักจะเป็นเรื่องธรรมชาติของหัวใจเว้ยมันจะมีอะไรก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของหัวใจพาไปความรักกลับกลายมาเป็นเรื่องการวางแผนนะคุณก็คิดอยู่ในหัวตลอดเลยว่าเช่น โอ้อาทิตย์หน้าจะสามสิบแล้วปีหน้าเนี่ยค่อยแต่งก็แล้วกันเออปีหน้าค่อยมีความรักเออนี่อันนี้เขาเรียกว่าพวกวางแผนนะหรือ
อืม
เอ๊ะฉันมีเวลาว่างแค่ชั่วโมงเดียวหลังจากเรียนโยคะแล้วฉันจะไปออกเดทนี่นี่เร็วๆนะกินเร็วๆ <laughs> ฉันมีให้คุณชั่วโมงเดียวแล้วหลังจากนั้นฉันจะต้องไปเรียนศิลปะอีก
โอ้โห
ความรักก็เลยดูมันไม่ค่อยมีความหมายไอ้คนที่มันมาคบเรามันต้องคิดแล้วนะอะไรยายคนนี้เนี่ยฉันให้ชั่วโมงเดียว
เข้าตารางหมดเลยเนาะ เออ ยายนี่เซ็ตทุกอย่างเข้าตารางหมดเลย
เออเข้าตารางหมดแทนที่จะนั่งชิวๆโอเอวิหารลายไปบ้างไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเดี๋ยวต้องไปแล้วเดี๋ยวจะต้องไปเรียนโยคะจากโยคะเสร็จเราต้องไปงานศิลปะ
โอ้ อืม
ต้องไปเรียนศิลปะเพราะนั้นความรักของคุณก็เลยเป็นงานอดิเรกของคุณไป
ไอ้นี่มันน่าจะเป็นผู้ชายมากกว่าเราไหมคะพี่
เหรอ
ที่ว่าเอาทุกอย่างเข้าไปในตารางอ่ะหรือผู้ชายเขาโรแมนติกไหมไม่รู้
เออนะเอออ้าวอันนี้อันนี้อันนี้ต้องคิดหน่อยนะข้อนี้
ใช่ไหมคะ มาถึงข้อสุดท้ายนะคะสาเหตุที่ทำให้คุณอยู่เป็นโสดนี่นะคะข้อนี้ก็คือเป็นเพราะคุณรักครอบครัวคุณมากกว่าอย่างอื่น
เอออันนี้ก็ได้
อืมอันนี้ก็สำคัญนะคะ
อืมอืม
เขาบอกผู้หญิงบางคนเนี่ยเขาขอทุ่มเทแรงกายแรงใจดูแลครอบครัวตัวเองมากกว่าเพราะเขาบอกว่าบางคนเห็นโทษของการมีคู่ว่าอุ๊ยมันจะแบ่งเวลาในการที่เราจะดูแลครอบครัวของเราให้ดีเนี่ยต้องไปดูแลครอบครัวใหม่ต้องไปดูแลเอ่อเอ่ออะไรเอาใจใส่เรื่องอื่นๆอีกมีภาระอื่นๆเพิ่มขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นผู้หญิงบางคนตัดสินใจค่ะที่จะดูแลครอบครัวตัวเองดีกว่าแม้ว่าลึกๆแล้วเธอก็อาจจะอยากมีใครสักคนนะคะแต่เธอก็ขอเสียสละเวลาตรงนี้เพื่ออยู่กับครอบครัวที่อบอุ่นอุ้ยหนูมีนะอย่างเงี้ยเยอะแยะเลย
อืม อืม อืมเป็นไงล่ะคุณกระแตฟังไปแล้วกี่ข้อแล้วเนี่ยสิบอุ้ยสิบแล้วเหรอตายแล้วเหมือนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดทำไมมันเร็วอย่างนี้
สิบค่ะอ่า
<laughs> ข้อมูลวันนี้ที่เราหามาได้เป็นข้อมูลจาก ดับเบิลยู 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 ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะทางรายการต้องขอบคุณไว้ด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าข้อมูลต่างๆนะคะเราไม่ได้ยกเมฆหรือมาเอามาอ้างกันมั่วๆนะคะ
เออ เออเออแล้วก็บอกเลยว่าข้อมูลที่หามาเนี่ยอาจจะใช้ได้กับคนโสดจริงๆหรือคนที่เคยโสดอย่างคุณกระแตนะคะเรียกว่าใกล้เคียงคุณข้อไหนก็คุณนั่นแหละจะรู้ตัวคุณเองดีที่สุดบางข้อพี่ก็ยังเถียงอยู่
แล้วคะ
โอ้บางข้อก็ยังเถียง
เธออย่าง
นะแต่นี่เป็นข้อมูลของจุฬาเขา
อย่างนี้พี่ไม่ต้องกลัวคือแต่ละข้อนี้นะคะที่เราให้ข้อมูลไปอย่างที่บอกข้อมูลเราไม่มั่วแล้วแต่ว่าเรามาเพิ่มความสนุกดีกว่าค่ะพี่นี่ทีมงานเขาหามาค่ะ
ทำอะไร เหรอ
มีแบบทดสอบมาให้
ทดสอบใครอ่ะ
เราสองคนด้วย
อ๋อแบบไอ้แบดบอยตอนนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่เออใช่ใช่คล้ายๆอย่างนั้นมีแบบทดสอบมาสำหรับเราแล้วก็สำหรับสาวโสดที่อยู่ทางบ้านทำไปพร้อมๆกับเราด้วยก็ได้นะคะ
เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราแต่งงานแล้วนี่เราจะใช้ได้สมมุติสมมุตินะครับสมมุติว่าเรายังโสดใช่ไหม
สมมุติว่า อ่าใช่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าลองติดตามค่ะ
เออ อ่า
ก็ออกไปหา ออกไปข้างนอก ออกไปชอปปิง ออกไปเดินเล่น ออกไปดูหนัง หรือว่าไปเจอคนเยอะ ๆ อย่างเงี้ยค่ะ เปิดโอกาสให้ตัวเอง
เราก็แบบไปเดินไปอะไรก็ได้เพิ่มโอกาสในการรู้จักกับคนใหม่ๆอ่ะ
ก็คงจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนหมู่มากไปไหนบ่อยๆ
นางสาวมยุรา
<laughs> ซีเรียสนะเนี่ยเห็นไหมทุกอย่างชีวิตฉันซีเรียสหมดแล้วนะ
ตาพี่เขากาวแล้วค่ะ
เอาเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวกำลัง เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเคร่งเครียด